สวัสดีเพื่อนๆ เช้าวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ ณ ขณะนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่สอดนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราไปกันที่โค้ง สามสิบสาม และถ้ำสีฟ้านะครับ จะต้องบอกว่า โอ้โห สวยงามอลังการมากนะครับ แต่ไฮไลท์เด็ดนะครับ ก็จะอยู่ที่วันนี้นะฮะ เพราะวันนี้เราจะไปกันที่ถนนโรลเลอร์โคสเตอร์ อ่า ซึ่งต้องบอกว่าไปจากแม่สอด แม่ละมาด เลอตอ แม่ตืนนะครับ ซึ่งตามรอยพี่ภูรินะ ต้องบอกว่าถนนเนี่ยมีความชันถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง oh my god มันชันมากนะครับ เรามารอดูกันเลยนะว่าเจ้ารถไฟฟ้าของเราเนี่ยจะขึ้นไหวไหม และ buddy ที่ไปกับเราในวันนี้นะครับก็คือเปรมนะครับขับเมตาโอ้โหคุณ
มาแล้วแปลงร่าง
นี่แปลงร่างอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนะ
จากชุดเมื่อวานเป็นชุดกะเหรี่ยงอีตองนะแต่ว่ามาใส่ที่แม่สอด
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้เราไม่ได้ไปสิงคโปร์
มันได้อยู่เข้าคีมไว้ก่อน
ได้อยู่นะ อ่า มันคือ signature ของเรานะโดยจุดหมายแรกที่เราจะไปนะครับก็คือร้านส้มตำป้าพัดนะครับ
จริง
ซึ่งอยู่บริเวณแม่ระมาดนั่นเองนะครับ ซึ่งห่างจากตรงนี้นะฮะ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็คือเราต้องไปตรงนั้นนะเพื่อให้ใกล้กับทางที่จะขึ้นเลอตอแม่ตื่นมากที่สุดนะ ไปดูกันว่าเป็นไงเราเดินทางมาถึงที่ร้านส้มตำป้าพัดแล้วนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศแบบว่าเย็นๆสบายสบายเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตลงด้วยนะฮะ <laughs> ก็เพื่อนๆนะฮะที่จะมาตามรอยผมแล้วกันนะ จริงๆก็มาชาร์จไฟได้ แต่ก็ต้องให้เงินป้าพัดด้วยนะฮะใช่ไหมป้าพัดนะ เดี๋ยววันนี้ผมให้ตังค์ด้วยนะ แล้วก็วันนี้นะครับเมนูเด็ดนะฮะข้าวซอยสองนะฮะ <laughs> นี่ดูน่ากินมากนะฮะ
มีขนมจีนด้วย
นี่
ส้มตำ ไก่ย่าง
นี่ น่ากินมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับที่นี่ส้มตำป้าพัดนะฮะเขาให้เราชาร์จไฟได้ก็จริง แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องดูนะฮะเรื่องของสายไฟของเขานะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะฮะถ้า หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็คือรับกระแสไฟได้เต็มที่ตึงๆเลยประมาณสักสิบแอมป์เวลาเราชาร์จแรกๆเนี่ยเรามาคอยมอนิเตอร์หน่อยว่าเอ้ยสายร้อนไหมเฮ้ยตรงเบ้าเบ้าชาร์จเนี่ยเฮ้ยร้อนไหมตรงปลั๊กนะฮะอ่าแต่อย่างเงี้ยเราชาร์จพอดีเราชาร์จแล้วเรามอนิเตอร์มาประมาณโอ้เกือบชั่วโมงแล้วนะก็แทบไม่มีความร้อนเลย ก็อย่างนี้ถือว่าโอเคผ่านสบายนะครับสองอย่างนะครับจำไว้นะครับดูเรื่องของสายไฟนะแล้วก็ดูเรื่องของเบ้าชาร์จสมมติก็จะได้ไม่ทำให้สถานที่เขาเสียหายด้วยนะโอเคครับวันนี้เราต้องขอบคุณป้าพัดมากๆนะครับที่ให้เราชาร์จไฟนะฮะขอบคุณมากๆครับ
ทางปลอดภัยนะ
เลอตอโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับข้าวซอยอร่อยนะฮะ
อร่อย
เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเดินทางกันไปที่เลอตอแล้วก็แม่ตื่นแล้วนะครับซึ่งคืนนี้เราจะนอนกันที่นัดปนิรีสอร์ทนะครับอยู่ที่ระหว่างแม่ตื่นกับอมก๋อยนะฮะเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยเราจะต้องผ่านโรงเรียนบ้านป่าไร่ก่อนนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะโรงเรียนบ้านป่าไร่โครงการหลวงเลอตอเจดีโคบือพะกะเชนะฮะนี่แล้วเราถึงจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้นะครับซึ่งเส้นตรงนี้แหละครับคือไฮไลท์ของวันนี้นะครับกับถนนโรลเลอร์โคสเตอร์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลย อ่าเมื่อกี้นะครับเราเจอทั้งตั้งแต่ประมาณความชันเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงเมื่อกี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แม็กซิมัมนะเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิล้อกันสักนิดนึงนะเมื่อกี้ขึ้นแบบโอ้โหดเอาเรื่องนะ เฮ้ยยังโอเคอยู่ หกสิบ องศานะฮะ นี่ รู้ไหมครับเพื่อนๆว่าทำไม อ่าล้อยังไม่ร้อนเพราะอะไร หกสิบ องศานะฮะ รู้ไหมครับเพื่อนๆว่าทำไม อ่าล้อยังไม่ร้อนเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เราขับแบบคุมกระแสนะครับคุมกระแสในที่นี้หมายความว่าไม่เกิน ไม่ค่อยจะเกิน rate วัตต์มอเตอร์นะครับยกเว้นว่าตอนที่มันขึ้น peak ๆอะครับโอ้มี peak เป็นร้อยแอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่ว่า peak ในช่วงเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่วินาทีอ่ามันก็เลยทำให้เอ่ออะไรอะมอเตอร์ไม่ได้ร้อนมากไม่ได้รับภาระหนักแบบไม่ใช่ร้อยแอมป์แช่ ตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะโอ้โหเมื่อกี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังขนาดนี้แล้ว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไงเนี่ยฮะ เราต้องปรับสักสองร้อยแอมป์รอไว้เลยนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะนี่ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่ นี่ของไม่ใช่โอ้โหเต็มลำนะครับ <laughs> แล้วแบกมาทำไมเนี่ยทำไมไม่ฝากเนต้าเนี่ย มันไม่ท้าทายนะ
ใช่
We've been through the storm, now we're here. Fighting through the doubt, we have no fear.
โอ้พี่สุดยอด
Together we stand. We're stronger than we've
ยอดครับพี่
The world's been cold, but we're on fire. Rising up, taking us higher. We won't break, we won't fall. We'll keep going through it all. Together we rise, we're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain.
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราเดินทางมาถึงบ้านเลอตอแล้วนะฮะ โรงเรียนบ้านห้วยโป่งนะฮะ แต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว มันอะไรกันเนี่ย นี่นะครับแบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเมื่อสักครู่เจอทาง ทางชันอย่างต่อเนื่องนะครับโอ้โหใช้พลังงาน ไม่ใช่น้อยครับเรื่องจริงนะฮะ
Darkness, we found the light. We'll keep shining. We'll keep the fire.
อ่าเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาถึงสักจุดพักสักที่หนึ่งนะของที่นี่ซึ่งทางที่ผ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้เราจะเห็นความชันสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งโหจริงๆมันก็โหดมากแล้วนะเดี๋ยวมาเรามาตรวจเช็คอุณหภูมิมอเตอร์สักทีหนึ่งนี่ หกสิบสาม องศานะครับ maximum หกสิบสามเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วไม่รู้อ่ะหกสิบสามนะฮะ ก็ถือว่าโอเคยังไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมกลางๆนะฮะถ้าเลยหกสิบห้าองศาเนี่ยไม่ค่อยดีนะ อ่ะหกสิบสามนะฮะ ก็ถือว่าโอเคยังไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมกลางๆนะฮะถ้าเลยหกสิบห้าองศาเนี่ยไม่ค่อยดีนะเจ็ดสิบก็ไม่ค่อยดีนะฮะต้องพึงระวังแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะตามล่าหาความชัน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามพี่ปรินะ
ไปกันพลาดทุกเส้นทางเราผ่านไปด้วยกันไม่มีวันลา E V Bike Society รวมใจไว้ทุกที่ หัวใจเดียวกัน ทุกการเดินทาง E V Bike Society เราไม่เคยหยุดทุกการเดินทางคือสีสันของวันใหม่
เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราขับมาจากโรงเรียนบ้านป่าไร่นะครับอ่าก็ต้องบอกว่าเราเราตาม จี พี เอส อย่างเดียวนะฮะเพราะว่าโอ้โหแยกนั้นแยกนี้เนี่ยผมไม่สามารถจะรู้ชื่อหรืออะไรได้เท่าไหร่นะฮะตาม จี พี เอส ลูกเดียวนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นว่าเส้นทางทั้งหมดนะครับก็มีแต่ความลาดชันไม่ขึ้นก็ลงไม่ขึ้นก็ลงนะครับ การเซ็ตรถนะฮะมีความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะ regenerative braking นะครับสำคัญมากๆนะครับพอๆกับการขึ้นเขาเลยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยขาลงเนี่ย กลิ้งเป็นลูกขนุนลงแน่นอนนะฮะ <laughs> ถ้า regen ไม่ทำงานนะฮะนี่แล้วในที่สุดมาถึงโครงการพัฒนาหลวงเลอตอแล้วนะโอ้โหนี่มันเป็นเพียงแค่ก้าวแรกนะครับอีกไม่นานเราจะถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหรือว่า roller coaster นะพร้อมแล้วไปลุยต่อ
E V Bike Society รวมใจไว้ทุกที่ หัวใจเดียวกัน ทุกการเดินทาง E V Bike Society เราไม่เคยหยุดทุกการเดินทางคือสีสันของวันใหม่
มาถึงแล้วของจริงแล้ว <laughs> มาถึงแล้วของจริงแล้วเพื่อนๆครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วนี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหเดี๋ยวเราไปสำรวจทางดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะนี่นะครับเพื่อนๆแล้วตรงนี้ที่เราบอกนะฮะก็คือเนินที่ชัน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่แค่แค่ทางลงดูนะฮะไม่เห็นแบบ มุมถนนเลยนะ มีความชันนะฮะความชันโอ้โหเดี๋ยวจะเต้นถ้าสมมติชิมินอลได้อยู่แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันไป
E V Bike Society สังคมเพื่อรวมใจ ติดตามเส้นทางไปถึงไหนไปกันมีเพื่อนมีแม้แต่หัวใจเดียวกัน เดินทางไปด้วยกัน ไม่เคยไกลกันเลย แอดมิน Gapky คอยแนะนำทาง แอดมินใจดี ให้ความเห็นตรงไปตรงมา แอดมินนับตี มีสวิตช์ไว้ก พลาดทุกเส้นทางเราผ่านไปด้วยกันไม่มีวันลา E V Bike Society รวมใจไปทุกที่ หัวใจเดียวกัน ทุกการเดินทาง E V Bike Society เราไม่เคยหยุดทุกการเดินทางคือสีสันของวันใหม่ แอดมินเป่าเป่าตากล้องถ่ายคลิปไว้ ไม่ว่าทางจะไกล เราจะไปด้วยกัน แอสฟันเติมเติมเหมือนเคยทำให้เงา คู่หูกับหัวใจลุยไปไม่มีวันลา เราไปรวมใจและไม่ทุกท่านตามเส้นทางเสรี Society รีไปเราไม่มีรวมไปไม่ว่าจะทางไหนเราไปด้วยกันเสมอ
แล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆเรามาถึงที่ตื่นคอฟฟี่แล้วนะครับ ที่พี่ภูริเขาฝากสติ๊กเกอร์ไว้นะเราไปเอาสติ๊กเกอร์ดีกว่า สวัสดีครับ อ่า มาเอาสติ๊กเกอร์พี่ภูริอะครับ หมดแล้วนะฮะโอ้โห อะไรยังขายดีขนาดนี้เนี่ยตายแล้ว พี่ภูริ พี่ต้องมาเติมแล้วแหละถ้าพี่ไม่มาเติมนะ ก็ direct ส่งมาที่บ้านเลย
ขอกันตรงๆงี้เลย
ขอกันอย่างนี้เลย นะฮะโอ้เสียดายนะฮะโอ้ย ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราได้มาตามรอยแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว พี่ภูริพี่ต้องมาเติมแล้วแหละถ้าพี่ไม่มาเติมนะ ก็ direct ส่งมาที่บ้านเลย
ขอกันตรงๆงี้เลย
ขอกันอย่างนี้เลย นะฮะโอ้เสียดายนะฮะโอ้ย ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราได้มาตามรอยแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วโอ้โห
Gapky Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว Gapky Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยวพาเราไปทุกที่ด้วยใจ จริง ท่องเที่ยวทุกทางไร้เสียงรบกวน ร่วมกันเดินทางไปทุกสิ่งที่ฝัน Gapky Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว
แล้วเราก็มาเจอกับพี่เจ้าของนะครับ พี่เจ้าของก็กลับมาพอดีนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เขาขอถ่ายรูปรถเรานะฮะเออพี่ตรงเนี้ยมีใครขับรถไฟฟ้ามาบ้างไหม
ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยผมว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ที่ที่มาถึงนี่นะแล้วมาทางเรือตอตั้งหากผมสุดยอดมากสุดยอดมากโอ้โห้
ไม่เห็นนะ โอ้ย โอ ย
ไม่น่าเชื่อนะจะผ่านมาได้เนินสามสี่โอ้โหนะฮะสุดยอดมากครับพี่สุดยอดมากตอนรับสู่แม่ตื่นด้วยนะ
โอ้ย โอ้โหนี่ทางหฤโหดนะครับ เราผ่านมาได้แล้วโอ้โหนะมามีกาแฟหวานฉ่ำนะ <laughs> โอเคขอบคุณพี่มากๆครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว Gapky Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว
เป็นไงพี่เป็นไงอ่า
โหอันนี้มากเลยครับนิ่มมาก
เงียบๆเลยนะ
เงียบเลยนะเงียบเลยโอ้นะฮะครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ขับเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ยอดนะฮะ
อย่างนี้ต้องพิจารณาแล้วครับเนี่ย
เอ
อ่า ไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับเนี่ยโอ้
ที่พักของเราชื่อปากยอที่นิธินะฮะเดี๋ยวมาดูแบตเจ้าทันเดอร์กัน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสี่สิบห้า cycle นะ ตั้งแต่ไปทั่วไทยปีสองสี่ไปดู Data กัน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สรุปนะครับ ตามรอยพี่ภูริสำเร็จนะครับผมโอ้ยเรามาสรุปทริปให้ฟังกันนิดนึงนะครับ ตั้งแต่เราออกจากที่พักที่แม่สอดนะฮะ มาแม่ละมาด เลอตอ แม่ตืนนะครับ โอ้โห รวมเป็นระยะทางเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ เอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้มีแบตเตอรี่ความจุ หก กิโลวัตต์ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปวันต่อไปพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปกันที่แม่ตืน อมก๋อย ฮอด แม่เสลียง แล้วก็ไปนอนที่แม่ลาน้อย รอชมพรุ่งนี้ครับ
E V Bike Society.